สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้เฮามากินปลาลูกชิ้น ก็มีปลานี่พร้อมเด้อ นี่ นี่ นี่ปลาทู ตำบักหุ่ง บักแตง ผัก ก้อยกุ้ง หน่อไม้
กุ้งผัก
กินกับส้มผัก นี่เด้อยายน้อยเศรษฐกิจกินกับยายน้อยเด้อพี่น้อง มาพี่น้องเฮาอย่าลุยกินแล้วเด้อพี่น้อง มาเบิ่งพี่น้องพี่ อืม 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 คำขอเด้อพี่น้อง อืม อืม
ผักกาดด้วยนี่ปลูกเองธรรมชาติ คุยกับก้อยกุ้ง ทำงานกุ้งดิบ
อืม ตำบักแตงพี่น้อง อืม อืม
ก้อยกุ้ง
ก้อยกุ้งเก่าแท้เรียกว่าก้อยกุ้งแก้กุ้ง โจ้อันนี้แน่หนึ่ง ยัง พี่น้องผู้ใดหันบ่ได้กินข้าวก็มากินเด้อพี่น้อง นี่ มีทอดลูกชิ้น อืม อืม ลูกชิ้นที่แม่นิทอดให้เด้อพี่น้อง อืม อืม ผู้ใดหันบ่ได้กินมากินเด้อพี่น้อง มา มีปลาพร้อม อันนี้ปลาทูเด้อพี่น้อง แซ่บ อืม เจ้าพี่น้อง ตำบักหุ่งก็มี อืม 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 อืม
ผักกาดอืม กินปลาทูกันเด้อ แซ่บ
ฮ้อนเด้อ
ให้ทั้งแซ่บ
มาเด้อพี่น้องมากินนำกันเด้อ
ปลาทูต้มแซ่บ
มา แม่